ขาหย่าง โฮมสเตย์อยู่บริเวณหมู่บ้านเทพขาหย่าง ตำบลบางชัน อำเภอขลุง อยู่ใกล้ปลายจันทร์รีสอร์ทโฮมสเตย์ ซึ่งมีพื้นที่ติดกับฝั่งอำเภอแหลมสิงห์ นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาสามารถขับรถเข้าถึงได้บริเวณโฮมสเตย์ เพราะมีที่จอดรถที่สะดวกสบาย ขาหย่าง โฮมสเตย์เป็นบ้านพักสไตล์โฮมสเตย์แท้ๆอยู่ในหมู่บ้านท่าขาหย่าง นักท่องเที่ยวสามารถที่จะเดินเล่นชมวิถีชีวิตชุมชนประมงพื้นบ้านริมแม่น้ำเวรุ ซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักของขลุง บริเวณโดยรอบโฮมสเตย์บรรยากาศดีมีวิวแม่น้ำกว้าง โฮมสเตย์มีพื้นที่ส่วนกลางเป็นบ้านเหมือนเรือนแพ มีลมโกกสบายเป็นที่รับประทานอาหาร และมีเครื่องดื่มรองรับต่างๆบริการฟรีทั้งวัน ไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่ม น้ำแข็ง กาแฟ หรือโอวัลติน ในส่วนของบ้านพักแยกเป็นหลังๆ เป็นบ้านไม้ที่มีหลายขนาด มีทั้งห้องแอร์และห้องพัดลม ซึ่งรองรับได้ทั้งมาเป็นคู่และครอบครัวและแบบหมู่คณะ บ้านแต่ละหลังมีสะพานไม้เชื่อมถึงกัน หน้าบ้านพักมีระเบียงให้รับลมชมวิว สามารถนั่งเล่น นอนเล่น ห้องพักมีห้องน้ำในตัว และมีบริการ ไวไฟ ฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำหรับเรื่องอาหารการกินที่ขาดไม่ได้แล้ว โฮมสเตย์จัดให้จัดหนักแบบไม่อั้นสำหรับอาหารไทยขึ้นชื่อ และซีฟู้ดครบเครื่อง เรียกได้ว่าอิ่มหนำสำราญสบายกายสบายท้องกันเลยทีเดียวค่ะ นอกจากอาหารอร่อยแล้วทางโฮมสเตย์ยังจัดกิจกรรมผ่อนคลายให้กับนักท่องเที่ยวอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เช่นล่องเรือชมวิถีชีวิตชุมชน เที่ยวหมู่บ้านไร้แผ่นดิน เที่ยวทะเลแหวก นอกจากนี้ยังมีเรือคายักให้พายเล่น และมีตู้คาราโอเกะแบบหยอดเหรียญให้ร้องเพลงเพื่อสร้างความสนุกสนานและผ่อนคลายก่อนนอนอีกด้วย เห็นไหมคะว่าที่นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ให้ความอบอุ่นทั้งกายและจิตใจกันเลยทีเดียว และแน่นอนสำหรับนักท่องเที่ยวสายชิลที่ชื่นชอบในการท่องเที่ยวสบายๆแบบธรรมชาติบ้านๆแบบนี้ ขาหย่างโฮมสเตย์พร้อมเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่จะไม่ทำให้คุณผิดหวังอย่างแน่นอน